นี่มากระตานะครับ
ดูโอ้โหเนี่ยนะ
ให้ตาจัดการเก็บ
โอ้โหเยอะแยะหมดเก็บเลย
ดูขึ้นนี่ แต่จงเก็บเลย
เก็บเพิ่มเอา
ไม่แหวอะ
เอ๊ะ โอ้โหโรยไว้บ้า
เนี่ย
โรยมั่งเห็นไหม
เห็ดทั้งนั้นเลย
แต่ดีกว่าเมื่อกี้
ดีกว่าเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้โห เห็ดขึ้นบานเลยเห็ดโคน จัดการ
นอน ไปเก็บ
อ่า โหมันมีตลอดคันเลยนี่นะ
มีตลอดนะในเนี่ยนั่นโอ้โหข้างล่างมัน
โอ้ นี่เราก็เก็บมา
เออนี่ยังไม่ค่อยโรยวะ
อ่า
โรยมั่งแต่น้อย
โรยบ้าง
ค่อยๆเก็บใจเย็น
เห็ดโคนมันน่าจะมีอีก
มีข้างหน้านะ
อ่า
จังกันนี่ไฟมีตลอดเลยคันสองข้างเนี่ย
มันชื้นนะนะ
เฮ้ยเรา ในกระจายมาก็โอ้โหเก็บกันเนี่ย
โหรอยมันโรยบ้างแล้ว
โรยมั่งแล้ว
โอ้โหนี่เต็มเลย
แหมถ้ามาก่อนนี้สักวันสองวันนะ
โคนครับ
ที่เราบอกให้นุมาไอ้นุไม่มา บอกลกพ่อมาไม่ถึง
ไม่มาไง
มาไม่ถึง
โหทั้งนั้นเลย แต่มันโรยนะ
โรยมั่งไม่โรยมั่ง
เนี่ยแต่จงเก็บเลย
มันพอก็ไอ้นั่นเนี่ยโรยอะนะ
โหเห็ดโคนทั้งนั้นเลย
โอ้โห โอ้แล้วถอนง่ายอะฝนมันตกอะ
ใช่
ดินมันยุ่ยอะ
เห็ดโคนทั้งนั้นเลย <laughs> เก็บเข้า
ดีมันไม่ค่อยมีใครเข้ามาแล้วในเนี้ย
ใช่ดิ
มันรก
โอ้อวบๆตุมๆก็มี
ก็มาเห็นไหมเล่า
แม่เรามาสายไปหน่อยบาน
มีแต่ป่าแหมที่วันนั้นที่เราว่าไปหาเห็ดที่นี่ให้นุมา
อ่า
ชวนบาสมาก็ดีแล้วนุไม่มา มันบอกลก
นี่เก็บแป๊บเดียวได้เป็นโลเลย
ไอ้นุบอกว่า ไปหา
นี่นะครับเห็ดเดี๋ยวให้ตาเก็บต่อ
ข้างทาง <laughs>
เราลองเดินดูนี้ก่อน
โพสไปแล้ว
ฮะ ไม่ไม่ได้โพสต์ถ่ายวิดีโอลง YouTube
โอ้โห
<laughs> เพราะมันชอบขึ้นบนที่ชื้นๆนะ
เออ มันเก็บแล้วมันเอาไปไหน
เอาเก็บเลย
เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไปเลือกออกแล้ว
อ่าอ่า มันจะอยู่ตามคันนะ ใช่ไหม อยู่ตามคัน ตามคันทั้งนั้นน่ะ เห็ดโคนนะครับ มันเริ่มบานหมดแล้วนะ
เริ่มเริ่มบานเยอะแม่ถ้าจะสองวันที่แล้วนะ
ใช่
เจ๋วเลย
แจ๋วเลย
เนี่ยหอยทากมันกินเนี่ยเด็กกับหอยทากเดินเนี่ย
หอยทากอะดิ
หอยทากชอบ
เก็บเลยเก็บเลย
เสียดายแม่งยุ่ยเลยเนี่ยจับ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเราเดินอีก จงเก็บเข้า
นั่นหลุดหลุดเลยหลุดขั้ว
หลุดขั้วไง
มันยุ่ยอ่ะนะ
เจอแล้ว
นี่ตั้งกันนี่ไปเลย
<laughs> แต่จงเจอ
โอ้โห
ไหนอ่ะ มันชอบขึ้นใต้ต้นไม้ไง
โอ้
โอ้โห
นู่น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 
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
นู่น
โอ้โหอันเบลอเลยแต่จงเก็บเลย
อะไร
ใช่โคนเปล่า
โอ้โหไต
ใช่โอ้โห
มาเนี่ยไตนู่น
โอ้โห
ดูไหน
โอ้โหเป็นแปลงอ่ะ มาปลูกไว้ปะเนี่ยเราอ่ะ โอ้โห
โอ้โห ตรงนี้ไม่ใช่น้อยเลย
เต็มเลย เต็มเลยนะ
นู่น ยังไม่โรยด้วยฮะบาสเนี่ย
โอ้โหยังไม่โรยด้วยเก็บเลย
ตรงนี้ยังไม่โรยเลยเก็บ
โอ้โหหมาน
หาเนี่ย เอาดิเอา
เอาเก็บ
โอ้โห ไอ้ผลเปล่าวะ
ใช่ เห็ดโคน
โอ้โห
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ ดอกยังใหญ่เลย
แม่มันบานจะจัดเลย
โอ้โห
เอาเก็บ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 
เก็บเก็บเก็บ โอ้โหให้ให้ดูนะ
หมด
ทั้งนั้นเลย
นู่นทางไหนอ่ะ โอ้โห
ตลอดเลยเป็นแปลงเลยเนี่ย
จะเน่าก็แล้วบาทเลย
จะเน่าเลยไง
แต่ยังไม่มีหนอนกวน มีมั่ง
โอ้เยอะจัง
โอ้โห
เก็บเข้า
แต่ที่เอาไม่เก็บหรอก
เก็บเนี่ย
เออ เยอะแยะ น้องคนละกระสอบพอ
โอ้โหคนละกรอบไง
โอ้ตัวอะไรแทะออกมัน
โอ้ยมันเยอะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้หอยทากกันดิ
เออหอยทากกันดิ
หอยหอยทากกิน
แต่นั่นหอยทากตัวเล็กนะ
อ่าไม่เป็นไรเราล้างได้ โอ้เห็ดโคนเยอะจัง
โอ้โหเกาะนี่เหนือ
อย่าบอกใครเชียว <laughs> อ๋อไม่มีใครมาหา
มันเคยมันเคยขึ้นมันต้องขึ้นทุกปี
บอกแล้วไม่มีใครมา
เออบอกเออกูบอกหลายคนแล้ว
เออ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไอ้ไอ้ตาไอ้ตั้มบอกโอ้ลูกไปไงอ่ะ โอ้โห
โอ้โหเยอะจัด มาเดี๋ยวเราเก็บกันก่อนนะ
ดู เราจะดูเอาเลยโอ้โหบาททางนี้นี่
เยอะเลยไง
โอ้อะไรขนาดนี้วะน่ะ
ก็ใช่ดิโอ้โหยังยาวเลยนะเห็ดอ่ะ โอ้โหเห็ดยังยาวเลย โอ้โหเพื่อนๆดูดิ เห็ดยังยาว
ให้ใครดูแล้ว
อ่าคน
ลงยูทูบไป
ใช่
เขาจะดูไหม
ดู โอ้โหทั้งนั้นเลย เนาะ โหมีตลอดสายเลยตาจง เนี่ย
แต่ถ้ากลับก็เสียใจเลยดิ
โอ้โห
บอกแล้วมันเคยมีทั้ง
เราจะกลับอยู่แล้ว
นะ
ตอนแรกจะถอย
อย่ามันเคยมีทั้งหน้าถอยได้ไงอ่ะ
เออ
ต้องใช้กระสอบแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้โหนุ่นอยาก
อาจารย์ไม่เก็บเขาเล่า
เก็บแล้วดิ
โอ้ไปเก็บข้างไหนแล้วข้างนอกข้างบนนี่แยะ
เปล่าเปล่าถ่ายให้เขาดูก่อนเดี๋ยวจะเก็บแล้ว
โอ้โห
ยาวยันนู่นเลยอ่ะ
เก็บไม่ไหวยาวไปทั้งคันนั่น
โอ้โห ยาวมาข้างหลังเลยนี่
เออ
โอ้โห โน่น
โดนคันเดียวกัน
เห็ดโคนยาวมายันนี่เลย
โอ้
โอ้โห เยอะจัด
อุตส่าห์ค่อยๆเก็บเลยนะนะ
เห็ดโคนเยอะสูงหมดแล้วเนี่ย
อย่าไปกดหน้าเละ
อ่า
เต็มถุงไม่อย่าไปกด
มันก็เริ่มบานแล้วนะ
บานเยอะดิ
บานหมดเลย
แต่ก่อนนี่สักสองสามวันนะช่วยเลย
ว่าแต่กกมันก็ยังมีรากยาวอยู่
เออ ยังไม่หลุดเหมือนที่เราเจอที่แรก
อ่า
เจอที่แรกมันหลุดเลยถอน
ใช่
นี่ยังถอนพอติดมือ ยังแข็งกกยังแข็ง
ใส่ไม่พอใส่แล้วถุง
ถอดเสื้อไหมแล้ว
ฮะ ถอดเสื้อเลยดิ
ไปถอดกางเกง
<laughs>
ออกไปเลย
ห่อเลยไง
โอ้โห
มาแล้วครับเพื่อนๆมาเจออีก
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
ขึ้นให้เต็มหมด
โหจะลอยซะแล้วดิ
โอ้โห เยอะจังเลย
บางโน้นก็มีนะเห็นเห็นนะ
มีแต่จงเก็บฝั่งนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับ ใช่ปะล่ะ ใช่อะดิ อือหือ เห็ดทั้งนั้นเลย ใช่ไหม
โอ้โหโรย
ใช่ปะ
ดอกยังเพิ่ม
ไง โอ้โหนู่น
ดอกใหญ่เลย
โอ้โหดอกอย่างใหญ่เลย นี่นี่
นะ
นี่ก็ใหญ่ เก็บเลยเก็บ
นี่โรยอะดิ
ทางนั้นเลย
ดอกใหญ่โรย
โอ้โห
ห้าเลย
โคตรเห็ดเลย
เน่าหมดเลย โอ้เห็นดอกแล้ว รุ่งเลย
ฮะ
มีไหม
มี
เยอะไหม
สู้ฝั่งนู้นไม่ได้แต่มันโรยแล้วอ่ะ
ไหนเยอะกว่ากัน
มันโรย
นี่ก็มีแต่
โอ้โหตาจ้องโรยหมดเลยอ่ะ เยอะแต่โรย เน่าหมด โหเห็ดเยอะเลยเพื่อนๆเห็ดเยอะเลย ได้ไหม เยอะไหม
มีนั่นมีไหม
มี เอาช่วยกันเก็บ
เยอะ
เยอะดิ แต่มันบานเนาะ
บาง นั่น
ดูดอกนี่ดอกเบลเลอร์เลย
เสียท่าเลย
โอ้โหสูงเป็นต้นนี่เลยอะต้นไม้เลยอะ
ฮะ
สูง
โอ้เหยียบเห็ดเละเลย นะ
ฮะ
เดินไปไม่เห็นเห็ด
เหยียบไง
โอ้ ตูมไม่ได้เหยียบ
ตูมไง
เห็ดตูมเหยียบว่ามองไม่เห็นมัน
โหต้องเอาเสื้อใส่เลยอะตะจงเยอะจัด
เห็นแต่เห็ดบาน ตูมก็เอาแน่เลยนะ
เอาไปเถอะ
โอ้โหจะได้ดอกนู้น เป็นอะไรดอกใหญ่ขนาดนั้นเนี้ย
เห็ดโคนนะดิ
อืม โรยหมดเลยจับเละเลย
โหรวยเลยเพื่อนๆฮะ
โอ้โหเอา บ้าน ตรงนี้มันกำลังขึ้น
กำลังขึ้นไง
โอ้โหใส่หมวก
เก็บเลย
เอาได้เอาเลย
ฮะ
กำลังขึ้นมันได้
เอาได้กินได้
ได้แล้ว
ได้ได้ได้ เยอะเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินหาต่อ เริ่มมืด